มาบีบไข่หำพี่หลวงแบบนี้ มันเป็นไข่แตกหรอพ่อ
เดี๋ยวเด้อ คันสมมติว่าฉากนี้ไม่จริงเพราะว่า ไม่ใช่ฉากนี้จริงฉากนี้เล่นจริง ก็คือแบบ ต้องแก้ผ้าแบบ ไล่เขาไล่เขาไล่เขา เพราะว่าการที่แพ้ว่าเมื่อกี้มันว่ามีบทจะต้องเศร้ามือใส่หำเลย มันต้องลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเขาลุกเขาเราก็เศร้าดึงเลยแบบทีนี้ คือเศร้าไปเลยหมายความว่า บทแพ้วนี่ไม่ได้ต้องการอยากจะบายของเขาแต่ว่าคนที่ซีเรียสเนี่ยคือลุกเขาลุกเขาลุกเขาก็เลยต้องจับบิด
ต้องฟังแล้วก็นั่งแบบ
เอาใหม่เลยลองดูดิ
เมียจ๋าเคยเห็นไหมแม่ยังให้ลองเบา
อ่ะนม เขาจับทำแล้ว
น้อง
หามหลวงทำนี่เพคะ
ฉากที่เจ็ดฉากที่เจ็ดเขาเล่นม้วนม้วน
พระธิดาก็ได้ไปกำพวกหำหลวงเขามีอย่างนั้นเพคะ ถ้าเป็นม่อมฉันม่อมไปม่อมฉันว่ากำหำนะเพคะม่อมฉันกำ
แม่แล้ว จำไว้นะเพคะไม่รู้องค์หญิงรู้ติ
ฮะ
ว่าอันนั้นละมองที่แซ่บเพคะ
มาว่าอ่ะหัวหน้าจะเป็นคนซ้อมเองฉากนี้ฉากที่สี่นะครับ
มาลั่นเตะ
ฉากสามฉากสี่หนูดิฉากสี่บ่มีหยัง
ฉากสาม ก้อนมา